สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวมาทำคลิป Pick a Deck นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันค่ะว่า ในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ มองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้ค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ค่ะและทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะ มิวขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งมานะคะ มิวอ่านทุกข้อความเลยล่ะค่ะนะ ทุก message เลย มิวขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะ จากใจเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะคะว่า ในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้เขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะเขามองเพื่อนๆเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน ค่ะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ และตั้งคำถามภายในใจค่ะว่า เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณมองเพื่อนๆเป็นคนยังไงนะคะ และปัจจุบันเขามองเพื่อนๆเป็นคนแบบไหนนะคะ เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะนับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ เด็กที่1ค่ะ เด็กที่2เด็กที่3นะคะ สะดุดตาไพ่เด็กไหนสำรับไหนนะคะ ก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือกเด็กที่1นะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ ในสายตาของเขานะคะ มองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า คุณเป็นคนเดิมหรือว่าคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ค่ะเมื่อก่อนกับตอนนี้เขามองคุณ เหมือนกันหรือเปล่านะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะ มองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้ มองคุณพัฒนาขึ้นหรือว่ามองคุณ แย่ลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอเปิดไพ่ว่า เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ คุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขา เมื่อก่อนนะคะเขา มองคุณเป็นคนยังไงคะ8ถ้วยค่ะ ขออภัยค่ะ8ดาบนะคะ เมื่อก่อนเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ4ไม้เท้าค่ะ เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ 10ไม้เท้านะคะ ว้าว เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะในสายตาของเขามองคุณเป็นคนยังไง3ไม้เท้าค่ะว้าว ค่ะเมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะเมื่อก่อนนะคะเขามองว่า จากหน้าไพ่นะคะเมื่อก่อนเขามองว่าตัวคุณเองค่ะเป็นคนที่ เข้าถึงได้ยากมากๆเลยนะคะคุณเป็นคนเล่นตัวอะไรประมาณนี้ค่ะนะ คุณเป็นคนเล่นตัวนะคะคุณจะ เหมือนให้คนเข้าหาคุณยากมากเลยใครชอบคุณจะ อ้อยคุณจะจีบคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากค่ะนะเพราะคุณไม่เปิดโอกาส นะคะดังนั้นนะคะจึงทำให้เขานั้นรู้สึกว่านี่แหละ ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายแบบนี้ค่ะที่เขาอยากได้ค่ะ นะคะก็คือว่า คนที่ว่าจีบยากๆอะไรประมาณนี้ค่ะเขาชอบนะคะ เห็นไหมคะ10ไม้เท้านะคะในความรู้สึกของเขาค่ะของยากก็แสดงว่าต้องมีค่ามากอะไรประมาณนี้ค่ะ ยิ่งยากยิ่งแต้มเยอะยิ่งคะแนนเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเกมเลยเนาะ ค่ะการที่ว่าเข้าถึงคุณได้ยากจีบคุณได้ยากอะค่ะทำให้เขาอยากได้คุณมาเป็นคนรักมาเป็นคู่ครองนะคะค่ะดังนั้นนะคะทำให้เขามีความพยายามที่อยากจะเข้าหาคุณอยากจะ จีบคุณให้ได้ค่ะนะทำยังไงก็ได้ให้คุณมาเป็นคนรักของเขาอะค่ะ เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณแบบนี้นะคะ ประมาณว่าเขามองว่าคุณเป็นคนยากอะค่ะ คุณยากยิ่งยากยิ่งมีค่าเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ และปัจจุบันนี้ล่ะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะในสายตาของเขาเขามองคุณเป็นคนยังไง เหมือนเดิมไหมพัฒนาขึ้นหรือแย่ลงยังไงนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไงคะในสายตาของเขา The Lover นะคะ ตอนนี้นะคะในสายตาของเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ สองถ้วยข้าพเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่เจ้าโอ้ อุทานไม่ทันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะในสายตาเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ เก้าไม้เท้านะคะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ ตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะในสายตาของเขา เจ็ดถ้วยค่ะ เมื่อก่อนนะคะเขามองว่าคุณนะคะ จีบยากเหมือนว่ายากอะค่ะทำให้มีค่ามากใช่ไหมคะปัจจุบันนี้นะคะในสายตาของเขามองคุณ ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะเขามองว่าเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนรักที่ดีนะคะ ค่ะคุณคือรักแท้ของเขานะคะที่เขาได้มาพบมาเจอค่ะนะ ค่ะ เก้าไม้เท้านะคะและตัวคุณเองค่ะเป็นคนที่วางตัวดีอะค่ะคุณมีคน ขออภัยนะคะถ้าคุณกับเขาคบกันแล้วค่ะ คุณเป็นคนวางตัวได้ดีมากๆเลยนะคะคุณมีคนรักแล้วคุณก็ไม่สนใจใครค่ะ ค่ะแต่ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้คบหาดูใจกันนะคะ คุณก็ดูมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสายตาของเขาค่ะนะ เจ็ดถ้วยนะคะคุณคือผู้หญิงผู้ชายหรือว่าผู้ชายในฝันของเขาเลย เขาอยากได้เจอคนแบบนี้ค่ะเขาอยากได้ศรีภรรยาแบบคุณเนี่ยค่ะหรือว่าอยากได้สามีแบบคุณ ลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเหมือนมาเจอแล้วค่ะคนที่ใช่เขามาเจอแล้วคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยค่ะ ค่ะเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะเขาก็ชื่นชมในตัวคุณนะคะ และตอนนี้นะคะเขายิ่งเทิดทูนคุณมากๆเลยค่ะเขามองคุณแบบว่า up level ขึ้นไปสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกอะค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมิวจะถามต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะถามว่าอะไรดีนะมิวจะถามว่า และเขาคนนั้นนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีกว่าค่ะ เขาคนนั้นนะคะจะ take action อย่างไรต่อไปคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ Strength ค่ะ ใครเลือก deck เนี้ย เดี๋ยวมิวแปลให้ฟังเนาะ อิจฉา แปดไม้เท้านะคะว้าวเขาคนนั้นจะ take action อย่างไรต่อไปคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ราชาถือเหรียญโอ้โหดีงามพระรามแปดดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปคะเขาจะ take ยังไง The Chariot นะคะ เขาจะ take action อย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะในเมื่อเขาเห็นคุณเป็น เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณมีค่านะคะ ปัจจุบันนี้เขาเทิดทูนคุณแบบว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นรางวัลยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้เลยค่ะสำหรับเขานะคะ ค่ะการ take action ของเขาก็คือว่า เนี่ยค่ะ Strength นะคะ เขารักคุณเขายอมคุณหมดใจอะค่ะนะ แปดไม้เท้านะคะเขาจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ นะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ เพราะว่าตัวของเขานะคะเขามาเจอแล้วคนที่ใช่นะคะความรู้สึกของเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปจากคุณได้เลยค่ะนะ The Chariot นะคะเขาจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ว้าว ค่ะสำหรับ deck นี้นะคะเมื่อก่อนนะคะเขามองคุณดูดีมีค่ามีราคานะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเขามองคุณมีค่ามีราคาเพิ่มเป็นทวีคูณค่ะ ค่ะเขาคนนั้นรักคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาดีนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะนะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไง และปัจจุบันนี้นะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวมิวขอเปิด ไพ่เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ8ไม้เท้านะคะ เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ราชาถือถ้วยนะคะโอ้โห เมื่อก่อนเขามองคุณเป็นคนยังไงคะในสายตาของเขานะคะเขามองคุณยังไง อัศวินถือถ้วยนะคะโอ้โห เมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะเขาบอกว่า8ไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า คุยเก่งมากๆเลยนะคะมีวาจา ในการพูดคุยกับเขาค่ะนะคะเป็นคนคุยเก่งเป็นคนที่ว่าติดต่อกิจการงานอะไรคุณเก่งมากๆเลยค่ะการพูดนะคะ ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าคุณ พูดมากจนเขาเบื่อนะคะไม่ใช่ค่ะคุณมีทักษะในการพูดคุยนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะคุณดูดีมากๆเลยในสายตาเขา ราชาถือถ้วยนะคะค่ะเมื่อก่อนนะคะ เขามองยิ่งมองคุณยิ่งก็ยิ่งรักคุณนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะเพราะคุณดูดีมีเสน่ห์ทุกอย่างเลยค่ะถูกใจถูกสายตาเขาถูกจริตเขาอะนะคะเมื่อก่อนนะคะในสายตาของเขานะคะเขามองว่าคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะถูกใจเขามากๆเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันนะคะ และตอนนี้ล่ะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ พัฒนาขึ้นหรือว่า แย่ลงนะคะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขานะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ปัจจุบันนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะเนี่ย เด็กถือดาบค่ะโอ้โห ขอประกาศเด็กถือไม้เท้า และปัจจุบันล่ะคะเขามองคุณ แบบเป็นคนยังไงนะคะในสายตาของเขาเขามองคุณยังไง8ดาบนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะในสายตาของเขาเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ The Emperor ค่ะ และตอนนี้นะคะเขามองคุณยังไงนะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขานะคะ ค่ะปัจจุบันนี้นะคะในสายตาของเขานะคะที่เขามองคุณนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขามองว่า ตัวของคุณเองอะค่ะ เมื่อก่อนนะคะคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนน่ารักค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะคุณเป็นจอมบงการและ นะคะเป็นคนคอยควบคุมความสัมพันธ์นะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะคุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อเขานะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะแต่คุณนะคะอยากให้เขาทำตามความคิดของคุณนะคะ ทำให้ปัจจุบันนี้นะคะเขารู้สึกอึดอัดค่ะ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าคุณเองอะค่ะ The Emperor นะคะเป็น ผู้ควบคุมความสัมพันธ์ เมื่อก่อนนะคะคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะน่ารักค่ะ แต่ปัจจุบันนี้คุณเป็นจอมเผด็จการนะคะเป็นคนบงการในความสัมพันธ์นะคะคุณควบคุมเขาทุกอย่างทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัดนะคะ ค่ะในสายตาของเขานะคะที่เขามองคุณนะคะ จากหน้าไพ่แล้วค่ะเขาบอกว่า เมื่อก่อนนะคะคุณดูดีมีเสน่ห์ใช่ไหมล่ะคะเขาอยากจะได้คุณมาเป็นคนรักอะค่ะแต่เมื่อได้คุณมาเป็นคนรักคบกันแล้วค่ะ คุณกลายเป็นจอมเผด็จการคอยควบคุมเขาอะค่ะ ค่ะไม่เป็นไรนะคะเมื่อก่อนเขา มองคุณดีนะคะปัจจุบันนี้อาจจะแย่ลงมานิดนึงอะค่ะ คะแนนลดลง เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามต่อไปนะคะ ในเมื่อเขามองว่าคุณเป็นจอมเผด็จการอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วเขาก็รู้สึกอึดอัด เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ สี่ถ้วยค่ะ เขาจะ take action ยังไงกันเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไป ราชาถือเหรียญนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปคะเขาจะ take ยังไง The Tower ค่ะว้าว เขาคนนั้นนะคะเขาจะทำยังไงจะ take action ยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์คะ เด็กถือเหรียญค่ะ ค่ะเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะโดยความที่ว่าตอนนี้นะคะคุณเป็นจอมเผด็จการเป็น จอมบงการนะคะในความสัมพันธ์คอยควบคุมเขานะคะทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัด นะคะ เขาจึงบอกว่าเนี่ย สี่ถ้วยนะคะเขาบอกว่า ถ้าเขาหมดความอดทนเขารู้สึกเบื่อหน่ายจริงๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะการ take action ของเขาก็คือว่าเขาจะให้เกียรติตัวเองอะค่ะคือว่าเขาจะไม่ทนและ The Tower นะคะ เขาจะ เหมือนแบบว่าอยู่แล้วเขาอึดอัดเขาไม่มีความสุขเขาจะพังเลยความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือแบบ ทะเลาะกันเลิกลากันไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะนะ เด็กถือเหรียญนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเขากำลัง เก็บความคิดความรู้สึกของตัวเองคือแบบว่าเพิ่ม ว่าความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกแย่ของเขาอะมากขึ้นทุกวันทุกวันหรือเปล่า ถ้ามันหมดความอดทนนะคะเขาก็จะไม่คบกับคุณต่อแล้ว ว้าว ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ ค่ะในเมื่อเขามีความคิดอย่างนี้นะคะถ้าคุณรักเขานะคะอะไรเบาได้ก็เบาอะไรยอมได้ก็ยอมนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้มีความสุขนะคะจะได้รักกันนานๆนะเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนนะคะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะคุณเป็นคนดูดีน่ารักนะคะเป็นคนที่แบบว่าเขาอยากได้คุณมาเป็นคนรักมากเลย แต่เมื่อได้คุณมาเป็นคนรักแล้วค่ะคุณควบคุมเขาจนเขารู้สึกอึดอัดคุณเป็นคนรักที่ทำให้เขาไม่มีความสุขอะค่ะนะ ค่ะอันนี้นะคะอะไร ที่ว่าแก้ไขได้ก็แก้ไขนะคะความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะดังนั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าเขาอดทนไม่ไหวนะคะเขาอึดอัดเขาเบื่อหน่ายเขาทนไม่ไหวอะค่ะเขาก็จะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะไม่ไปต่อกับคุณแล้ว นะคะ ค่ะ อะไรที่เป็นพลังงานดีๆก็รับไปนะคะอะไรเป็นพลังงานบวกก็รับไปอะไรเป็นพลังงานลบก็ทิ้งไปนะคะไม่ต้องสนใจเนาะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่3นะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะคุณดูเป็นคนยังไงในสายตาของเขานะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อก่อนนะคะ คุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขานะคะและปัจจุบันคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขานะคะ พัฒนาให้ดูดีขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเพื่อจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขอะเนาะ ค่ะเดี๋ยวมิวขอเปิดก่อนเลยว่าเมื่อก่อนนะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขา เมื่อก่อนนี้นะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขาคะ8 เหรียญนะคะ เมื่อก่อนนะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขา2 เหรียญค่ะ คุณเป็นคนยังไงคะในสายตาของเขานะคะ Temperance ค่ะว้าว ในสายตาของเขาคนนั้นนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงคะ The Empress ค่ะ เมื่อก่อนนะคะในสายตาของเขาเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ ค่ะ8 เหรียญนะคะเขาบอกว่าคุณเองค่ะ เป็นคน ช่างสังเกตนะคะ เป็นคนที่ว่าใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ2 เหรียญนะคะแต่ตัวของคุณเองค่ะคุณเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจหรอกค่ะนะคุณมักจะศึกษานะคะจะดู สิ่งรอบข้างนะคะสังคมรอบข้างหรือไม่อย่างนั้นนะคะคุณมักจะ สังเกตตัวคุณเองค่ะว่าตรงไหนที่ว่าไม่เหมาะสมนะคะคุณจะพัฒนาค่ะนะ อะไรที่ว่า ไม่ดีนะคะคุณก็จะ พยายามนะคะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ The Empress นะคะทำให้คุณนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เหมาะสมจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกค่ะ นะคะเมื่อก่อนนะคะคุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะอะไรที่คุณคิดว่าไม่เหมาะสมไม่คู่ควรไม่ดีงามนะคะคุณจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อก่อนนะคะเขามองคุณเป็นคนอย่างนั้นนะคะ แล้วปัจจุบันล่ะคะเขามองคุณเป็นคนยังไง คุณพัฒนาดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรยังไงนะคะในสายตาของเขานะคะ และตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะในสายตาของเขา คุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขาคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขา หกดาบค่ะ ปัจจุบันนะคะคุณเป็นคนยังไงในสายตาของเขาคะ หกเหรียญค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไงคะเนี่ย อัศวินถือไม้เท้านะคะ ค่ะปัจจุบันนี้นะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะแตกต่างจากเดิมไหมดีขึ้นหรือ แย่ลงนะคะ ค่ะจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เขาก็มองคุณไม่แตกต่างจากที่ผ่านมาค่ะนะ ค่ะ คุณอาจจะแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยก็คือว่าหนึ่งไม้เท้านะคะตัวของคุณเองอะค่ะตอนนี้คุณเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ มั่นใจในตัวของคุณเองนะคะหกไม้เท้านะคะ ค่ะที่ผ่านมาค่ะคุณเคยเป็นคน ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ความมั่นใจของคุณมาแล้วนะคะ หกเหรียญนะคะ คุณก็ยังเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีสำหรับเขาเสมอค่ะนะ อัศวินถือไม้เท้า ค่ะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่เขาอยากจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆค่ะนะ ที่ผ่านมานะคะคุณเป็น The Empress นะคะเป็นคนที่แบบว่า คนที่เหมาะสม ที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกของเขาได้ค่ะปัจจุบันนี้นะคะคุณก็ยังคงเป็นคนที่เหมาะสมอยู่ค่ะ นะ ในสายตาของเขานะคะไม่ได้มองคุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไม่ได้แย่ลง นะคะ อาจจะดีขึ้นกว่าเก่านิดนึงค่ะ มองคุณไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ค่ะนะ ค่ะเดี๋ยวแม่ถามต่อค่ะนะ ในเมื่อเขามองในสายตาของเขานะคะ เขามองคุณไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลยค่ะ นะคะ และเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาจะ take action ยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปในเมื่อคุณ คือคนที่ เหมือนเดิมในสายตาของเขาค่ะ ไม่มีอะไรแย่ลงเลยด้วย เขาจะทำยังไงต่อไปคะ10 เหรียญค่ะ เขาจะ take action ยังไงต่อไปคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ว้าว เขาจะ take action ยังไงต่อไปคะ4 เหรียญค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ10 ดาบนะคะ มิวขอขยาย10 ดาบนะคะ10 ดาบคืออะไร แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะ4 ไม้เท้านะคะ ว้าว ค่ะแนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรต่อไปนะคะ ในสายตาของเขานะคะ มองคุณไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่เลยค่ะนะ คุณคือคนที่เขาอยากได้มาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขาอะค่ะนะ ดังนั้นนะคะ เขาจะ take action อย่างไรต่อไปนะคะ เขาก็จะนำคุณ มาสร้างครอบครัวกับเขาเนี่ยค่ะ นะคะ เขาจะสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เพราะว่าเขาคิดมาดีแล้วค่ะนะ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ว่าเขาจะตกลงปรงใจสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ มีครอบครัวกับคุณเนี่ย เพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปอะค่ะ นะคะ ถ้าเสียคุณไปเนี่ย เขาต้องตายแน่เลยค่ะ เขาต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานตายแน่นอนเลย ดังนั้นนะคะ เขาจะแต่งงานกับคุณค่ะ นะคะ บางคู่กรณีนะคะ เขาจะขอคุณแต่งงานค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ ในสายตาของเขานะคะ ไม่ได้มองคุณแตกต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่เลยค่ะนะ อาจจะพัฒนาขึ้นนิดนึงอะค่ะ แต่สำหรับเขาแล้วเขาพอใจนะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ดังนั้นนะคะ เขาก็จะขอคุณแต่งงานค่ะ ว้าน่ารักจังเลยค่ะ ค่ะมิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย